อ่ะหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับพวกเรา วันนี้เป็นยังไงบ้าง สดชื่นกันไหม เดี๋ยวจะมา ให้พวกเราตั้งสติกันก่อนนะครับภาพนี้อ้าวมือจับหู จับหูจับเอว
จับเอว
จับไหล่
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 จับเอว
จับเอว
จับหู
จับหู
ทีนี้จะเร็วขึ้นนะครับ จะดูว่าใครไม่มีสตินะครับภาพนี้จะพร้อมที่จะเรียนกับภาพนี้หรือเปล่า จับเอวจับหู
จับเอวจับหู
จับไหล่
จับไหล่
จับหูจับไหล่
จับหูจับไหล่
จับหู
จับหู
จับเอว
จับเอว
หูเอวไหล่
หูเอวไหล่
ไหล่เอวหู
ไหล่เอวหู
หูไหล่หู
หูไหล่หู
หูไหล่หูไหล่เอว
หูไหล่หูไหล่เอว
มีคนผิดไหม ไม่มีแสดงว่าเก่งมากพร้อมที่จะเรียนคาบนี้แล้วใช่ไหมครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับก็คือเรื่อง อะไรนะที่เวลาเรา ไปที่วัดนะครับผมไป เรื่องอะไรนะศาสนา พูดถึงวัดคิดถึงศาสนาเลยใช่ไหมครับ โอเค เป็นเกี่ยวกับการปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวนะครับเวลาเราเข้าไปที่วัดนะครับพวกเราคิดว่าเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร
มารยาท
มารยาทชาวพุทธเก่งมากนะครับเอาปรบมือให้ตัวเอง วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ มารยาทของชาวพุทธนะครับแล้วก็หน้าที่ของชาวพุทธนะครับ ไหนลองยกตัวอย่างช่วยกันสิพวกเรารู้จักมารยาทหรือว่าหน้าที่ของชาวพุทธอะไรบ้างใครตอบได้ให้ยกมือตอบ มารยาทของชาวพุทธหรือว่าหน้าที่ของชาวพุทธ
การแต่งกายให้เรียบร้อย
การแต่งกายให้เรียบร้อยโอเคอะไรอีก อะไรครับ ไม่พูดคำหยาบ เวลาเราเข้าไปที่วัดเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรครับ สงบเสงี่ยมโอเคเก่งมากแล้วก็มีอะไรอีก มีอะไรอีกครับ มีความสำรวมนะครับโอเคเก่งมากเลยพวกเรานะครับโอเค นะครับก็จะเป็นเรื่องของหน้าที่ชาวพุทธนะครับแล้วก็มารยาทของชาวพุทธนะครับ พวกเราดูรูปภาพที่หนึ่งครับเขากำลังทำอะไร
เก็บขยะ
เก็บขยะ การเก็บขยะนะครับข้อที่สองคือ นั่งสมาธินะครับแล้วก็รูปที่สามคือ ถวายต้น กฐินนะครับโอเคนะครับ นี่นะครับพุทธศาสนิกชนนะครับที่ดีนะครับต้องมีหน้าที่นะครับในการบำเพ็ญประโยชน์นะครับให้แก่วัดนะครับ พระภิกษุนะครับแล้วก็พระสงฆ์สาวกนะครับก็จะได้ มีความ ดำรงอยู่นะครับพระสงฆ์ก็จะปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างของชาวพุทธที่ดีนะครับให้พวกเราได้ดูนะครับได้ปฏิบัติตามเป็นแบบอย่างนะครับส่งเสริมนะครับให้พวกเราเกิดความรักแล้วก็เกิดความหวงแหนนะครับช่วยกันดูแลรักษาวัดนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เรารู้สึกว่าวัดเนี่ยเป็นที่พึ่งทางจิตใจนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้มาแสวงหาความสงบสุขนะครับ และก็ส่งเสริมให้วัดนะครับเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมนะครับพวกเราเห็นไหมเวลามีกิจกรรมอะไรต่างๆในหมู่บ้านส่วนมากก็จะไปจัดอยู่ที่วัดใช่ไหมครับโอเค นะครับ ต่อไป การบำเพ็ญประโยชน์นะครับชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านในชุมชนนะครับมีหน้าที่ในการช่วยแบ่งเบาภาระของเจ้าอาวาสนะครับด้วยการทำนุบำรุงรักษาวัดนะครับเพราะว่าวัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของศาสนิกชนทุกคนนะครับ ส่วนต่อไป นะครับ มารยาทของชาวพุทธนะครับมารยาทของชาวพุทธนะครับก็คือข้อที่หนึ่งก็คืออะไร การเข้าพบพระภิกษุและการปฏิบัติภายในเขตวัดนะครับและข้อที่2นะครับก็คือการแสดงความเคารพพระรัตนตรัยนะครับและข้อที่3คือการฟังพระสวดอภิธรรมข้อที่4คือการฟังพระธรรมเทศนานะครับและข้อที่5ก็คือการฟังเจริญพระพุทธมนต์นั่นเองนะครับเราไปดูที่ข้อที่1นะครับการเข้าพบพระภิกษุนะครับและการปฏิบัติตนภายในเขตวัด ยกตัวอย่างข้อที่1นะครับเมื่อเราเข้าไปพบพระภิกษุแล้วก็การปฏิบัติตนภายในเขตวัดเราจะปฏิบัติตนอย่างไร ไหนพวกเราลองตอบขึ้นมาโดยที่ไม่ต้องดูบนจอสิ ปฏิบัติตนยังไงครับ แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยมีอะไรอีกครับ ปฏิบัติตนอย่างสำรวมนะครับแล้วก็มีอะไรอีก ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นใช่ไหมครับ อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมารยาทนะครับของชาวพุทธนะครับในการที่เวลาเราเข้าไปปฏิบัตินะครับเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาของพวกเรานะครับแล้วก็เป็นการเข้าพบนะครับพระภิกษุนะครับการปฏิบัติตนภายในวัดเนาะก็ควรตั้งใจฟังอย่างสำรวมนะครับแล้วก็ไม่ควร รบกวนนะครับผู้อื่นขณะประกอบพิธีนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการแสดงความเคารพพระรัตนตรัยนะครับพระรัตนตรัยก็คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในพระพุทธศาสนานะครับพระรัตนตรัยประกอบไปด้วยอะไรบ้างหนึ่งคือ พระพุทธสองคือ
พระธรรม
สามคือ
พระสงฆ์
พระพุทธก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผู้เป็นศาสดาของศาสนาพุทธนะครับและพระธรรมก็คือ
ความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ
ความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบนะครับก็คือรวมไปถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับและต่อไปพระสงฆ์คือ
สาวกของพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติและเผยแพร่ธรรม
พระสงฆ์ก็คือสาวกหรือว่าพระภิกษุนะครับของพระพุทธเจ้านะครับที่เป็นผู้ปฏิบัติและเป็นผู้เผยแผ่ธรรมให้แก่มวลชนมนุษย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของพระรัตนตรัยเนาะก็จะมีพระพุทธสองคือ พระธรรมและสามคือ โอเคเก่งมากครับ ต่อไปจะเป็นการฟังสวดพระอภิธรรมนะครับการฟังสวดพระอภิธรรมเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับข้อที่หนึ่งก็คือตั้งใจฟังพระสวดโดยเคารพนะครับแล้วก็ข้อต่อไปก็คือ พนมมือตลอดการฟังพระสวดนะครับและข้อที่3ก็คือ
มีอาการสำรวมและสงบ
มีอาการสำรวมและสงบนะครับโอเคต่อไปนะครับเป็นการฟังเจริญพระพุทธมนต์นะครับการฟังเจริญพระพุทธมนต์นะครับก็คือเวลาเราฟังเจริญพุทธมนต์นะครับเราควรปฏิบัติตัวอย่างไรครับ
ตั้งใจฟังพระสวดโดยเคารพ
ตั้งใจฟังพระสวดนะครับแล้วก็ควรอะไรอีก น้อมรำลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับแล้วก็ต่อไปคือ
เจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมเมื่อเจริญพระ
เจ้าภาพนะครับก็จะถวายเครื่องไทยธรรมนะครับเมื่อท่านนะครับเจริญพระพุทธมนต์เสร็จนะครับ นี่นะครับต่อไปนะครับจะเป็นการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อเพื่อนนะครับตามหลักพระพุทธศาสนา นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อเพื่อนนะครับตามหลักพระพุทธศาสนานะครับก็คือพวกเราเนี่ยจะปฏิบัติต่อกันนะครับตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างไรนะครับเรามาดูนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยอันนี้คืออะไรครับ ทิศ6นะครับแล้วก็อันนี้คือ
มิตรแท้
มิตรแท้มิตรเทียมนะครับวันนี้เราจะได้มารู้จักทิศ6นะครับแล้วก็มิตรแท้มิตรเทียมนะครับ เราไปดูที่ทิศ6กันก่อนนะครับทิศ6คือประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ ก็จะมีทิศเบื้องหน้า เบื้องหลังนะครับ เบื้องบน เบื้องล่าง แล้วก็เบื้องซ้าย เบื้องขวานะครับ ใครตอบได้บ้างว่าทิศเบื้องบนคืออะไรครับ
พระสงฆ์
ทิศเบื้องบนคือ
พระสงฆ์
พระสงฆ์นะครับ เก่งมากนะครับ ต่อไปทิศเบื้องล่างคือ
คนงานลูกจ้าง
คนงานหรือลูกจ้างนะครับ แล้วก็ต่อไปทิศเบื้องหน้าคือ
บิดามารดา
บิดามารดาหรือพ่อแม่นะครับ ทิศเบื้องหลังคือ
สามีภรรยา
สามีภรรยานะครับ ทิศเบื้องซ้ายคือ
มิตรสหาย
มิตรสหายนะครับ ทิศเบื้องขวาคือ
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์นะครับ อันนี้คือทิศทั้ง6นะครับ ประกอบไปด้วยทิศเบื้องบน ทิศเบื้องล่างนะครับ ทิศเบื้องซ้าย ทิศเบื้องขวา ทิศเบื้องหน้า แล้วก็ทิศเบื้อง หลังนะครับ โอเคนะ พวกเราต้องจำให้ได้นะครับ ในข้อสอบอาจจะถามนะครับ อย่างเช่น ทิศเบื้องบนคืออะไร ทิศเบื้องล่างคืออะไร ฉะนั้นเราต้องจำทิศทั้ง6นี้ให้ได้นะครับ โอเคไหม โอเคครับ ทีนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นมิตรแท้มิตรเทียมนะครับ มิตรแท้และมิตรเทียมนะครับ มิตรแท้คืออะไร
มิตรที่ร่วมสุขร่วมทุกข์และพึ่งพาอาศัยกันในยามคับขัน
มิตรแท้คืออะไรนะเอามาอีกทีนึงครับ
มิตรที่ร่วมสุขร่วมทุกข์และพึ่งพาอาศัยกันในยามคับขัน
มิตรแท้ก็คือมิตรที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะครับ แล้วก็พึ่งพาอาศัยกันในยามคับขัน ยกตัวอย่างสิ หัวหน้า ใครที่หัวหน้าคิดว่าเป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน แล้วก็พึ่งพาอาศัยกันในยามคับขัน หรือพึ่งพาอาศัยกันในยามลำบาก การพิชาใช่ไหมโอเค อันนี้ก็คือ โอเคนะครับสำหรับคาบนี้นะครับ พวกเราก็จะมาสรุปองค์ความรู้กันหน่อยนะครับ ว่าสิ่งที่พวกเราได้เรียนรู้ไปวันนี้นะครับ พวกเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง หน้าที่หนึ่ง มารยาทของชาวพุทธนะครับ เรื่องที่สอง หน้าที่ของชาวพุทธนะครับหน้าที่ของชาวพุทธก็จะเป็นหน้าที่นะครับ สิ่งที่เราควรปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนะครับ เวลาที่เราเข้าไปที่วัดนะครับแล้วก็ต่อไปเรื่องที่3ก็คือ ทิศ6นะครับทิศทั้ง6ประกอบไปด้วยทิศเบื้องบนคือ ทิศเบื้องล่างคือ ทิศเบื้องหน้าคือ ทิศเบื้องหลังคือ
สามีภรรยา
ทิศเบื้องซ้ายคือ
มิตรสหาย
และทิศเบื้องขวาคือ นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องอะไรอีก
มิตรแท้
มิตรแท้มิตรเทียมนะครับ มิตรแท้คือ
มิตรที่
มิตรที่ร่วมสุขร่วมทุกข์แล้วก็พึ่งพาอาศัยกันในยามคับขันในยามลำบากนะครับ แล้วก็ต่อไปคือ มิตรเทียมนะครับ มิตรเทียมคือ ศัตรูในร่างของมิตรนั่นเองนะครับพวกเราเก่งมากปรบมือให้ตัวเองครับ โอเคนะครับก็หมดเวลาพอดีนะครับสำหรับภาคต่อไปนะครับ ก็จะพาพวกเรานะครับ ไปเรียนรู้ต่อไปนะครับ ในเรื่องการเรียนรู้ต่อไปนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับครูก็ขอขอบคุณพวกเรานะครับ ที่พวกเราตั้งใจเรียนกันทุกคนเลยนะครับโอเค นะครับ สำหรับคาบนี้นะครับ ก็โอเคหัวหน้าบอกครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับไป